สวัสดีครับวันนี้ก็ผมเนี่ยดาฮะวันนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นเนี่ยนะเพราะว่าเราเซิร์ฟวีก็เข้าไม่ได้เนี่ยผม เฮ้ยอ่ะเข้าได้แล้วเนี่ยนะมา แน่นะผมทุกท่านน่าจะได้เห็นจากชื่อคลิปไปแล้วนะผมไม่มั่นใจนะผมว่าผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ ซึ่งตัวที่เราจะมาลองกันในวันนี้เนี่ยผมนะคืออาซึนะนั่นเองเนี่ยผมเนี่ยนะก็อาซึนะเนี่ยมันก็เป็นตัว จาก dungeon เนาะเห็นไหมนั่น dungeon มันอยู่ตรงโน้นเนี่ยผมนะเนี่ยมัน spawn อยู่ตรงนั้นเนี่ยผม dungeon นะ ซึ่งผมก็ไปเล่นมาเนี่ยผมแล้วก็ได้มานั่นเองเนี่ยนะ ซึ่งตอน ก็เนาะให้ดูตัวผมเนี่ยผมนี่อาซึนะเนี่ยผม freeze ให้สักไม่ต้อง freeze แล้วกันอย่าเพิ่ง freeze เนี่ยนะคือตอนนี้ผมได้พวก ตัวใหม่มาเยอะมากแล้วนะ นะผม ก็นั่นแหละเนี่ย ผมคิดว่ารอบนี้ผมอาจจะไม่ได้6ดาวเนี่ยผมนะ Dungeon Queen นะครับผมนะ ซึ่งก็เอาไปลองกันเลยดีกว่านะในด่านนาเมกนั่นเองนะครับผม ก็มาเนี่ยนะเอาจริงที่ผมไปเหมือนผม เอาจริงผมให้เขาแบกแหละนะผมก็เขาไปอกันอยู่ใช่ไหมนั่นแหละผมก็ไปเกาะเขาเนี่ยผม <laughs> ก็โอเคมาเนี่ยนะ Let's go เนี่ยผมอาซึนะนั่นเองเนี่ยผมนะตอนอาผมเคยดูไหมนะเหรอ เคยดูไปจนถึงซีซั่น3นะผมนะแล้วก็เลิกดูไปเนาะ นะ เพราะว่าพอถึงซีซั่น3ผมก็รู้สึกมันเฉยๆเนี่ยผมนะไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะผมก็เลยเลิกดูไปนะ ก็โอเคมาเนี่ยผมมาดูว่าเอฟเฟกต์จะสวยขนาดไหนนะแล้วมันจะดีหรือเปล่าเนี่ยผมเนาะก็มาดูกันนะถ้าเกิดมันมีเสียงรบกวนที่ขออภัยเนี่ยผมนะเผอิญว่า ผมทำบ้านอยู่เนาะก็ทำบ้านให้มันดีขึ้นนะฉะนั้นมันก็จะมีปังปังโป้งโป้งอะไรก็อย่างของเขานั่นแหละเนี่ยผมนะหรือมีเสียงเลื่อยอะไรขออภัยจริงๆนะ ก็โอเคเนี่ยนะดูเหมือนว่าอาซึนะเป็นโคน AOE เนี่ยผมซึ่งก็ นั่นแหละเนี่ยนะวางไปเลยเนาะ5เนี่ยนะเรียบร้อย damage 500ตอนนี้ดูเฉยๆนะนะผมเอาจริงๆคือผมไม่ได้คาดหวังกับอาซึนะอะไรนักหนานะถามว่าทำไมก็มันเป็นตัว limited อะ มันก็ไม่น่าได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ยผม <laughs> ถ้าไม่นับตอนที่โกจิต้ามันมานะ ไอตอนที่โกจิต้ามันมาเนี่ยคือโคตร ultimate เนี่ยผมนะซึ่งมันก็มีคนโทรมาหาผมเนี่ยผมซึ่งเราจะไม่ทำการรับเนี่ยผมนะ <laughs> ก็โอเคมาเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเนี่ยผมมาดูกันเนาะ นี่มัน ตูชิต้าเนี่ยว่ะ <laughs> นี่มันตูชิต้าเนี่ยว่ะ ใช่ไหม แป๊บหนึ่งไม่มีเสียงนะครับนะเสียงเบา ปึ๊บ โอเคมา ดูกันนะครับนะ เป็นยังไงเป็นยังไง เอาไปกินซะทูชิต้า โคตรเท่เนี่ยผมนะก็นั่นแหละเนี่ยผมเนี่ย รวมๆแล้วเอฟเฟกต์อันแรกที่เห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะเนี่ยผมใช้ได้เนี่ยนะอัพไปขั้นหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่มแค่ damage เนี่ยผมนะก็จะยังเฉยๆอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะ วางบูมา5ดาวดีไหมไม่ต้องหรอกนะผมนะมันมีกี่ขั้นอุ้ยอัพได้เยอะอยู่นะเนี่ยผม Dungeon Queen เนี่ยผมนะหรือราชินีแห่ง dungeon เนี่ยผมนะประมาณนั้นเนาะให้แปลตรงตัวนะก็เดี๋ยว จริงนะเอฟเฟกต์ผมว่ามันเฉยๆว่ะ <laughs> คือมันเป็นสีขาวไงถ้าเกิดมันไม่ใช่สีขาวผมว่าน่าจะเท่กว่านี้เนี่ยผมนะแต่ว่า เอาตามความเป็นจริงของเรื่องแหละเนี่ยผมนะมันเอาท่าตามเรื่องเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่ถือว่าใช้ได้เนี่ยผมก็โอเคนะครับนะเราจะอัพมันไปเนี่ยผมนะเราจะรออีกมันจะขาดทำไมว่าไม่ถึง50เนี่ย ประมาณ32เนี่ยนะ หน้าค่าตัวนี้ก็น่าอัพได้แล้วเนี่ยผม โอเคจนถึงตอนนี้เนี่ยนะก็ยังไม่ได้มีท่าใหม่เนี่ยผมนะซึ่งก็นั่นแหละผมก็เลยไม่รู้เนี่ยผมว่าจะอธิบายอะไรนะ 2430 20อะไรนะ20แล้วก็4 second per attack อ่ะ เฉยๆวะ <laughs> เฉยๆวะเนี่ยนะก็นั่นแหละเนี่ยผมก็มันก็ไม่ได้อะไรมากนะเพราะว่า stat เนี่ย สำหรับผมถือว่าค่อนข้างที่แย่นะ ถ้าสำหรับตัวสมัยนี้นะเนี่ยผม จริงตัว limited ที่ผมว่าที่มันมาเนี่ยแล้วรู้สึกว่าดีจริงๆคือตอนคริสต์มาสรอบแรกสุดเลยเนี่ยผมนะก็คือโกจิต้านั่นเองเนี่ยผมการมาของโกจิต้านะซึ่งก็นั่นแหละเนี่ยผมเคยรีวิวโกจิต้าไปแล้วเนี่ยผมนะแต่ว่าอยู่ดีแม่งก็เด้งเนี่ยผมนะไปดูกันได้นะ <laughs> โคตรปวดหัวเนี่ยผมตอนนั้นที่รีวิวนะก็นั่นแหละเนี่ยผมนะท่ามันนี่สวยมากๆเนี่ยผมนะสวยไม่พอเนี่ยผมนะ คือเทียบกับแอนิเมชัน All Star ในสมัยนั้นน่ะโกจิต้านี่ถือว่าเป็นตัวที่เอฟเฟกต์นี่เอา โอเคกลับมาแล้วเนี่ยผมนะ <laughs> โกจิต้านี่ถือว่าเป็นตัวที่เอฟเฟกต์สวยมากเลยเนาะก็นั่นแหละนะผมแถมยังเก่งมากๆด้วยนะ เนี่ยผม มีแต่คนใช้เนี่ยนะ ประมาณนั้นเนาะ หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีตัว5ดาวตัวไหนที่ผมรู้สึกว่ามันตัว limited ตัวไหนที่มันหวือหวาเท่าโกจิต้าเนี่ยผมนะก็นั่นแหละเนาะ ก็ที่ผมพยายามพูดนี้เนี่ยผมเพื่อให้ทุกคนไม่เบื่อกันนั่นเองเนี่ยนะเพราะว่าดูจากสภาพเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะมีท่าใหม่อะไรมาเลยเนี่ยผมนะ ถามว่าเอฟเฟกต์มันสวยไหมผมว่ามันสวยนะ แต่มันสีขาวไง มันสีขาวไง <laughs> เนี่ยนะเอ้ยท่าใหม่มาแล้วว่ะว้าว ผมว่าความโหดของ อาซึนะน่าจะมา โหดเริ่มโหดในตอนนี้แหละเนี่ยผมแล้วก็น่าคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ AOE วงกลมเนาะ โอเคมา ดูกันนะผมว่ามันจะโอเคไหมเนาะก็เดี๋ยวรอเงินนั่นเองเนี่ยนะ แทงยับยับครับผมจังหวะนี้ จริงๆเนี่ยนะคือ dungeon อะบอสเนี่ยผมนะเผื่อใครไม่รู้เนาะบอสเลือด10 ล้านเนี่ยผมนะ เยอะไหม ผมว่าไม่เยอะ เพราะว่าไอตัวสมัยนี้เนี่ยอย่างแรกคือ dungeon อ่ะมันให้เงินเยอะกว่าปกติเนี่ยผมมันมี15 wave เนี่ยแต่จำนวนเงินที่เราได้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติผมวางบูมานะเนี่ยผมจากที่ผมลองได้แล้วเนี่ย15 wave เนี่ยผมได้มาเงินจำนวนทั้งสิ้น 150,000 กว่าๆเนี่ยผม มันเยอะมากเลยนะเยอะกว่าของ story ปกติเยอะเลยเนี่ยผมเนาะก็นั่นแหละเนี่ยผมอ้าว เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึง เป็นไงวะอ๋อ โอ้ยเสียงโคตรดังเลยคุณผู้ชม ไม่ใช่เอฟเฟกต์อาซึนะข้างบ้านผมเนี่ยนะผมเขาทำบ้านอยู่ที่ขอไปจริงๆเนี่ยผมนะที่ ถ้าเกิดใครรำคาญ ก็ผมก็รำคาญเหมือนกันเนี่ยผมนะ <laughs> มาเนี่ยนะ ดู skill คุณเทิงคร่าวๆดีกว่าอันนี้ผมแล้วก็จริงๆคือเอฟเฟกต์ฟันมันก็ฟันรัวๆนะก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเนี่ยผมนะแต่ที่ผมชอบคือตรงนี้เนี่ยผมนะออร่าเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากเลยทีเดียวนะผมนึกว่ามันจะเสกทอร์นาโดขึ้นมาเนี่ยผมนะ แต่ว่าไม่เนี่ยผม <laughs> อาซึนะบอกดากาโคโตวารุเนี่ยครับนะ <laughs> ปฏิเสธอย่างงั้นเหรอเนี่ยนะนั่นแหละนะผม damage 10,000เวล1 damage 10,000เหรอ ก็เฉยๆนะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้วง AOE โคนมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะเป็นตัวที่ผมว่าใช้ได้เนี่ยผมนะใช้ได้เลยเนาะแต่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ ก็นั่นแหละเนี่ยผมนี่ก็เป็นทั้งหมดเนี่ยผมนะที่ผมมาทำการ รีวิวอาซึนะนั่นเองเนี่ยผมนะก็ถือว่าเป็น skill ที่สวยใช้ได้นะ เนี่ยผมก็ ลืมบอกไปเนี่ยผมนะใครที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะว่าตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะมันเยอะมากเนี่ยผมซึ่งผมคิดว่าผมน่าได้5ดาวทุกตัวที่อยู่ในเกมนี้มาแล้วเนี่ยผมนะน่าขาดซันจิอย่างเดียวเนาะซึ่งก็ แป๊บเดียวก็น่าอีโวได้แล้วแหละเนี่ยผมนะก็นั่นแหละเนี่ยผมประมาณนั้นเนาะอู้ damage 12,000นะใช้ได้เลยนะเนี่ยผมแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรระดับนั้นนะ มันก็อัพได้เรื่อยๆเนี่ยผมนะแต่ว่าถ้าส่วนในราคารวมก็รู้สึกว่านะมันก็สู้ไอ้พวกปีศาจพวกนั้นไม่ได้หรอกนะผมนะมาดูตัวที่ stat ธรรมดาธรรมดากันบ้างเนี่ยผมนะก็โอเคเนี่ยนะส่วนนี้คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองเนี่ยผมไม่เป็นไรเนาะก็ spoil ไว้เลยนะคลิป All Star คลิปหน้านะผมขี้เกียจไปนั่งรีวิวเรียงตัวแล้วผมรีวิวแม่งทุกตัวในคลิปเดียวเลยดีกว่าเนี่ยผมนะแล้วก็รีวิวใน Infinite Mode เนาะก็นั่นแหละเนี่ยผมนะก็ เฉพาะ5ดาวนะเฉพาะ5ดาวเนี่ยผมเดี๋ยวผมทำซันจิเสร็จเดี๋ยวผมก็รีวิวทุกตัวเลยแล้วกันนะที่เป็น5ดาวเนาะซึ่งก็รวมทั้งริมูรุซามัส อะไรอีกอะริมูรุซามัสแล้วก็มี ซันจิตอน ใส่ชุดขาวเนี่ยผมนะแล้วก็ โอ้คิโตะอีกเยอะเนี่ยผมนะมีอีกเยอะเนี่ยผมก็นั่นแหละเนี่ยผมนะก็ตั้งตารอคอยดูกันได้เนี่ยผมนะก็ตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะคลิปอาซึกะคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณน่าได้เห็นวันพุธนั่นเองเนี่ยนะแต่ว่าจริงๆผมอัดวันจันทร์เนาะก็โอเคเนี่ยนะสำหรับนี้คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะก็ใครชอบคลิปนี้ผมจะพูดซ้ำทำไมล่ะส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ